สวัสดีครับทุกท่าน วิดีโอนี้นำเสนอ วิธีผูกห่วงหูรูด เรียกว่าห่วงหูรูด ด้วยเงื่อน Hitching Tie นะเห็นไหมครับ เราสามารถผูกเชือกยึดกับวัตถุสิ่งของได้อย่างปลอดภัยนั่นเอง ซึ่งเวลาเราแก้นะครับ ก็ดึงหูรูดออกมา เราก็ดึงเชือกหลักแบบนี้ หลุดแก้ง่ายนั่นเอง วิธีทำไปรับชมกันเลยครับ เราเริ่มต้นจากนะใช้เชือกวิ่งเนี่ยนะครับ ขมวดแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นใช้เชือกวิ่งขมวดเป็นห่วงแบบนี้ แล้ววิ่งไปยังบนเส้นหลักนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ใช้เชือกวิ่งวิ่งกลับไปข้างล่าง แล้วดึงเข้ามาครึ่งหนึ่งแบบนี้ ดึงเข้ามาที่ห่วงที่เราขมวดไปบนเส้นหลัก รอไว้แบบนี้ สุดท้ายเราก็ใช้ปลายเชือกวิ่งสอดไปยังหูที่เราดึงขึ้นมาเมื่อครู่นี้ แล้วก็จัดเข้าที่เลย การดึงจัดเข้าที่ก็เป็นเขาเรียกอะไรทำให้เชือกมันรัดกันแน่น หลังจากนั้นเราก็ใช้คล้องยึดดึงแบบหูรูดเข้าไปนะครับ รูดปุ๊บแต่ว่าเวลาเราใช้งานเนี่ย มันทำงานปุ๊บ มันรูดรัดเข้าไปเนี่ย มันจะไม่แน่น แต่เราสามารถแก้ออกง่ายนั่นเอง มันไม่ได้รัดแน่นมาก แต่ว่ามันรูดรัดได้สำหรับเงื่อนนี้นะครับ Hitching Tie หรือห่วงหูรูดนั่นเอง ขอบคุณที่รับชม หากวิดีโอนี้มีประโยชน์ ฝากกดถูกใจ กดติดตาม กดแชร์ หรือคอมเมนต์มา เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอในครั้งต่อไป สำหรับวิดีโอนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ